Natcha The Explorer ขั้นตอนถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวหนูต้องอัดเสียงอีก อีก สิบสองคำ โอ้ย จะเป็นลม
อ้าวอย่าเพิ่งเป็นลมสิครับ เหลือแค่ให้เสียงภาคอีกนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
หวยกิน
หวย หวย เน้นหวยอะ
หวยกิน
เออประมาณเนี้ย คุณครูก็ณัชชาเป็นเด็กผู้หญิงที่สวยสุดในโรงเรียนเลยค่ะ
เขินจุง อันนี้ไม่จริงนะ
เฮ้ย รู้ตัวด้วยนะเนี่ย
น่ารักอ่ะ ชีวิตจีดี ชีวิตจีดี ชีวิตจีดี
ฮ่ากว่าจะผ่านกระบวนการถ่ายภาพลงเสียงไปได้ เล่นเอาเหนื่อยกันทั้งวันเลยนะครับ หลังจากนี้ไปทำ proposal ส่งคุณแก้มกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง
พี่แก้มขามันเหนื่อยมากเลยค่ะ กว่าจะได้ทั้งหมด สิบสองคำเนี่ย
สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
ก็ยากเหมือนกันนะคะ
บ่นยากตั้งแต่กลับมาเจอหน้ากับคุณแก้มอีกครั้งเลยล่ะครับน้องณัชชา
ไหนขอดูหน่อยเป็นไงบ้างนี่เย
นี่ค่ะ อ่ะ
่
หนูอยากทำสติกเกอร์มากเลยค่ะ
ได้
โอเค ยังไงก็ต้องฝากคุณแก้มช่วยประสานงานให้ด้วยนะคะณัชชาเขาแบบตั้งใจมาก
ได้เลยค่ะ
ทำเต็มที่แล้วค่ะ
ทำเต็มที่แล้วนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงจะประสานกับทางเกาหลีให้นะคะว่าจะได้ไหมจะ approve ไหม
ไปไปไหว้พระกันก่อน เพื่อขอให้ได้งานนี้
โอเคค่ะ เราไปกันเถอะคุณแม่
ได้ฝากคุณแก้มด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาละครับ เมื่อส่ง proposal เรียบร้อย คุณแก้มก็จะไปส่งให้กับทีมงาน KakaoTalk ที่ประเทศเกาหลี จากนั้นเขาก็จะส่งตัว draft กลับมาให้เราตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณเฮียง
สวัสดีค่ะคุณแก้ม
เอ่อฝากคุณเฮียงเช็คอีเมลนิดนึงอะค่ะ แก้มส่ง first draft ของสติกเกอร์น้องณัชชามาแล้วอะค่ะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ ถ้ายังไงกราฟิกถ้าชอบไม่ชอบตรงไหนก็ feedback มาเลยนะคะ แก้มจะได้ติดต่อกับทางเกาหลีว่าโอเคหรือไม่โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแก้ม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูท่าทางทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะครับ และแล้วก็ถึงวันที่สติกเกอร์ Funny ณัชชาได้ปล่อยให้ดาวน์โหลดกัน ก็คือวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
สวัสดีค่ะพี่ชะเอมอ้าวชา
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าน้องณัชชาจะมีท่าทีอย่างไร
อ้าวน้ำแข็งมาทำอะไรเนี่ย มารอคุณแม่ครับ รู้ไหมว่าพี่อ่ะมีสติกเกอร์ Kakao ของตัวเองแล้วนะ
แหมก่อนจะอวดสติกเกอร์ น้องน้ำแข็งมีKakaoTalk หรือยังเนี่ย
น้ำแข็งมีKakaoTalk เรียงวะ ยังครับผม อ้าว เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ นี่นะแค่เข้าไปใน Play Store กดค้นหา แล้วก็ search K A K A O Kakao แล้วก็จะมี KakaoTalk กดลงไปในนั้นเลย แล้วมันจะก็จะขึ้น KakaoTalk อยู่ตรงนี้นะ แล้วมันจะเขียน part of your life ด้วย แล้วก็กดติดตั้ง กดยอมรับ แล้วก็รอ แค่นี้ก็ได้แอป KakaoTalk ของน้ำแข็งแล้วแหละ การโหลดสติกเกอร์ง่ายนิดเดียว นี่นะ เข้าไปที่ KakaoTalk กดที่สามจุดตรงนี้ ทีนี้เข้าไปที่ Emoticon แล้วก็กด New แล้วก็จะมีรูปณัชชา Funny ณัชชาอยู่ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ก็กดลงไปเลย แล้วก็ดาวน์โหลดเลย เพราะอันนี้เขียนว่าฟรี ดาวน์โหลด นี่นะแค่ดาวน์โหลดอย่างนี้ แล้วก็รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จ เห็นไหมแค่นี้ก็ได้แล้ว นี่ไงสติกเกอร์ณัชชาเสร็จแล้ว นี่ อยากให้มีเสียงด้วย ลองทดสอบกันนะ มีทั้งรูป มีทั้งเสียงด้วยนะ นี่ อันนี้ ก็ไม่รู้สินะ เห็นไหม
แหมพอสติกเกอร์ของตัวเองนั้นปล่อยให้ดาวน์โหลด ก็มาอวดกันใหญ่เลยนะครับน้องณัชชา
เขินจุงเบย อะตุ น้ำตาจีไหล อะตุ น้ำตาจีไหล
<laughs> ณัชชา ทำอะไรเนี่ย
เอ้า ก็ส่งสติกเกอร์ใหม่ของหนูไปให้ป้าบางไงคะ
รู้ป๊าป๊าก็มีอยู่แล้วนี่นา ทำไมอะคะ เราก็อยู่แค่นี้เองจะส่งมาทำอะไรเล่า
เอ้า ก็อยากให้ป๊าป๊าดูอ่ะ
ป๊าป๊าก็เห็นแล้วมานี่เลยมา ไม่ป๊าป๊าดูหน้าชัดๆเลย ป๊าป๊าจะบอกอะไรให้ลูกนี่ โทรศัพท์เนี่ยเวลาเราใช้ไม่ว่าจะเป็นส่งสติ๊กเกอร์ไปพิมพ์เท็กซ์หรือว่าจะวิดีโอคอลเราไว้ใช้กับคนที่อยู่ห่างไกล คนที่ไม่ได้อยู่กับเราตรงเนี้ย ส่วนคนที่อยู่ตรงเนี้ยป๊าป๊าอยากให้หนูว่า พูดมากกว่าใช้โทรศัพท์เข้าใจไหมคะ
ค่ะป๊าป๊า
เนี่ยหลายคนนะตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก้มหน้าเล่นโทรศัพท์กันโดยที่ไม่สนใจคนข้างๆเลย เราจะมาเป็นตัวอย่างที่ดีดีไหมโอเคไหม
อะเคอะเคอะเค
มันเหมือนในนี้เลยเนี่ยนะอัคเคลเนี่ย
ในที่สุดภารกิจการทำสติกเกอร์ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ และสำหรับข้อคิดภารกิจในวันนี้ก็คือ ความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดจากการรอคอยโอกาส แล้วค่อยคว้าไว้เสมอไป แต่บางครั้งมันเกิดจากการที่เราสร้างโอกาสเหล่านั้นขึ้นมาด้วยตัวเอง เหมือนอย่างที่น้องณัชชาในวันนี้ ที่ได้สร้างโอกาสให้ตนเอง จนได้มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักเป็นที่น่าภูมิใจยังไงล่ะครับ ร่วมสนุกกับรายการ Natcha The Explorer เพื่อลุ้นของรางวัลเพียงตอบคำถามว่า สติกเกอร์น้องณัชชาเซตใหม่บนแอป KakaoTalk เปิดให้โหลดวันที่เท่าไหร่ก ยี่สิบหก สิงหาคม ข ยี่สิบหก ธันวาคม ร่วมสนุกผ่านทาง Facebook Fanpage ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ ผู้โชคดีรับไปเลย ตุ๊กตากาเกาเฟรนด์และ Power Bank จาก KakaoTalk จำนวน ห้า รางวัล เมื่อน้องณัชชาต้องมารับบทหนักฝึกเทควันโดกับโค้ชเช
แต่เทควันโดสำคัญที่สุดใช้พวกเขาฮะออกเสียงดัง
ฮะ
ฮะ
ฮะเฮ้ฮะ
โอเคดี
ใน Natcha The Explorer ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาทางช่องสาม Family ช่อง สิบสาม
อ่ะ เอาแค่นั้นก่อน